พระธรรมเทศนา ของพระจอมมุนี ขอโปรดเมตตาอนุเคราะห์แสดงพระธรรมเทศนา ให้ข้าพเจ้าทั้งหลายรับฟังด้วยเถิด
นะมัตถุพุทธานังนะมัตถุโพธิยา ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระรัตนตรัย ขอถวายความเคารพมายังพระเถรานุเถระเพื่อนสัทธมิก และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชน คุณโยมนั่งตามสบาย พระธรรมคำสั่งสอนเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งเป็น เรียกว่าเป็นมรดก ที่เด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ได้มอบไว้ให้แก่เราชาวพุทธ ถ้าว่าตาม ใน พระสังฆาจารย์ได้รวบรวมไว้ก็ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์สามปิฎก มีองค์เก้า แต่ทั้งหมดนั้นแล้วโยม เหลือ อยู่ง่ายๆอย่างเดียว ก็คือความไม่ประมาท โยมจำไว้เลย คำสอนของพระเจ้า สั้นๆง่ายๆความไม่ประมาท พุทธเจ้าตรัสไว้ตอนที่ก่อนจะปรินิพพาน หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโววยธัมมาสังขาราอัปมาเทนะสัมปาเทถะ สรุปคำสอนของพระองค์อยู่ไว้ในคำสุดท้ายนี้เป็นปัจฉิมโอวาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายไว้ว่าสังขารมีความเสื่อมเป็นธรรมดา เธอยังความไม่ประมาทถึงพร้อมเถิด ฉะนั้นความไม่ประมาท ในที่นี้ท่านหมายถึงอะไรโยม ถ้าตามหลักธรรมแล้วความไม่ประมาทนี้ก็คือความเป็นผู้มีสติ และความเป็นผู้มีสติหมายถึงอะไรโยม สติในที่นี้หมายถึงสติปัฏฐาน หรือการปฏิบัติวิปัสสนา อย่างที่ญาติโยมมาฝึกมาปฏิบัติมาทำ วัดสวดมนต์เจริญกรรมฐานทุกเย็นทุกเย็นเนี่ยโยม เรากำลังปฏิบัติตามคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ฉะนั้นการปฏิบัติสติปัฏฐานก็ดีวิปัสสนาก็ดี อันนี้เป็นสิ่งเดียวกันในโยมอาจจะมีคำพูดเป็นเรียกว่าเทศนาวิลาสะความวิจิตรพิสดารในการแสดงธรรมของพระพุทธเจ้า การเจริญสติ หรือการปฏิบัติวิปัสสนา ก็ เป็นอย่างเดียวกันเพราะอะไรโยมมีจุดมุ่งหมาย เป้าหมายเพื่อความดับทุกข์ คือพระนิพพาน ฉะนั้นการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน มีสิ่งที่เราผู้ปฏิบัติพึงทำความเข้าใจ นะโยมต้องเข้าใจก่อนเข้าใจอะไรโยม เข้าใจตัว สติปัฏฐาน สติปัฏฐานเนี่ยโยมหมายถึง ที่ สติ ไประลึกรู้ ภาษาพระเรียกว่าอารมณ์กรรมฐาน สิ่งนี้คืออะไร ก็คือสังขารขันธ์ สังขารธรรม ก็คือรูปนามขันธ์ห้า ความเป็นไปของกายใจของแต่ละบุคคล เนี่ยโยมตัวเราเนี่ย เป็นสติปัฏฐานนะ เป็นที่ตั้งของสติ เป็นที่ผู้ปฏิบัติจะต้องเข้าไประลึกระลึกรู้โยมสังเกตตอนที่เราขึ้นกรรมฐาน นะเราทำอะไร เราจะดูตัวเอง โดยอาศัยการกำหนดดูอาจจะลมหายใจบ้างดูนั่งบ้าง นะหรือเดินจงกรมบ้างหรือกำหนดดูจิตของเราบ้างดูความรู้สึกเวทนาที่เกิดขึ้นหรือสภาวธรรมที่กำลังเป็นไปบ้าง ขณะนี้โยมเรากำลังเจริญสติเจริญสติกำหนดรู้อยู่กับรูปนาม นะฉะนั้นในเบื้องต้นของผู้ปฏิบัติต้องรู้จักต้องเข้าใจ นะ สติปัฏฐานสติปัฏฐานก็คือรูปนาม รูปนามคืออะไรโยม สติปัฏฐานรูปนามหรือขันธ์ห้า เป็นสิ่งเดียวกันโยมเราต้องเข้าใจนะส่งเขาให้โยมฟังเพื่อจะได้เกิดความรู้ในพื้นฐาน นะโยม สติปัฏฐานเนี่ยถ้าจะแบ่งออกเป็นฐานที่ตั้งของสติถ้าเปรียบเหมือน โยมโยมโยมสังเกตดูนะ ทาง ทางเข้าโยม ทางเข้า เมือง หรือเราเข้าเราเข้ามาสู่ศาลาเนี่ยโยมประตูมีกี่ประตู โยม ประตูมันมีสามนะ แต่พระบางทีท่านแอบเข้าทางหน้าต่างนะ โยม สติปัฏฐานก็เหมือนกันโยมเหมือนประตูเมือง โยมที่เข้าไปสู่ใจกลางเมือง มีอยู่สี่ทาง ฉะนั้นจะเข้า ทางไหนก็แล้วแต่ถึงใจกลางเหมือนกัน นะฉะนั้นเข้าได้ กาย โยม กายานุปัสสนาสติปัฏฐานกำหนดดูกายตรงนี้ก็คือกำหนดรูป สังขารร่างกายของเราคือเนี่ยโยมที่นั่งกันอยู่กว้างศอกยาววาหนาคืบ โยมมีความเกิดแก่เจ็บตายเป็นธรรมดามีความเกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตามีความเสื่อมไปเพราะวิโรธิปัจจัย โยมหนาวมากๆก็ไม่ไหวร้อนมากๆก็ไม่ไหวใช่ไหมโยมฉะนั้นรูปเราเป็นสิ่งที่ผุพังเปลี่ยนแปลงด้วยอำนาจของวิโรธิปัจจัยเนี่ยร่างกายของเรา อันนี้คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน กำหนดอาจจะดูลมหายใจ ดูอิริยาบถสี่ดูการเคลื่อนไหวดูธาตุกรรมฐาน ดูร่างกายเราเป็นอสุภะเนี่ยเนี่ยดูส่วนตัวนี้อันนี้ว่ากายานุปัสสนาสติปัฏฐาน สอง เวทนาเวทนานี่ก็คือเวทนาขันธ์ความรู้สึก ยอมที่เข้าไปเสวย อารมณ์ขณะที่จิตเราทำงานหน้าที่รับรู้เรื่องราวต่างๆเนี่ยเวทนาจะเข้าไปเสวยความรู้สึก ความรู้สึกมันจะมีสามลักษณะยอมมีสุข ดีใจ ทุกข์ อึดอัดขัดเคืองอุเบกขาเฉยๆ อันนี้เกิดทุกคนโยมแต่ว่าจะเกิดสภาพอันใดไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งโยมมันเกิดขึ้น เราก็ดูสิ่งที่มันกำลังปรากฏเกิดขึ้นเวทนา ความรู้สึกสุขทุกข์อุเบกขาที่กำลังปรากฏเกิดขึ้นอันนี้เราเวทนาขันธ์ ส่วนจิตนะจิตตานุปัสสนาเป็นฐานดูความคิดนะจิตหรือนามเนี่ยโยมธรรมชาติที่น้อมไปสู่อารมณ์คือความรู้สึกนึกคิดของเรา นามาตีติจิตตัง นะ อารมณตีติจิตตังธรรมชาติที่รู้อารมณ์ธรรมชาตินั้นคือจิต จิตเป็นนามธรรมไม่มีรูปร่างโยมแต่มีความรู้สึกสัมผัสด้วยใจเรารู้ได้ โยมฉะนั้นจิตเราคิดอะไร วันหนึ่งคืนหนึ่งตั้งแต่ตื่นจนถึงหลับโยมแม้หลับจิตเราก็ทำงาน แต่ มันจะลงสู่ภวังค์มันก็ทำหน้าที่ของเขาฉะนั้นเอาวันหนึ่งคืนหนึ่งตั้งแต่ตื่นขึ้นมาโยมจิตเราจะรับรู้เรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเป็นลมทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ พอใจเสียใจขัดเคืองโยมจิตมันจะเกิดขึ้นเป็นปกติ ฉะนั้นเราสามารถดูจิตที่มันกำลังเป็นไปดูเขาเฉยๆโยมเขาจะแสดงของเขาอย่างไรก็ดูไป นะให้รู้เท่าทันความคิดของตัวเอง นะในหลักฐานบอกว่าจิตมีโลภะก็รู้ว่ามันเป็นโลภะมันเป็นนามมันเป็นจิตจิตมีโทสะก็รู้นะโยมจิตมันเกิดสภาวะอะไรก็ตาม โยมก็สังเกตดูแค่รู้เฉยๆว่ามันเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติให้เรารู้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งโยมธรรมาธรรมานี่อาจจะละเอียดหน่อยโยมเช่น นิวรณ์นะโยมนิวรณ์คืออะไรโยมนั่งสมาธิโยมปฏิบัติกรรมฐานโยมรู้สึกง่วงไหม มีฟุ้งบ้างไหมมีความรู้สึกคิดถึงความสุขที่เราเคยผ่านมาพอใจหรือนึกถึงแล้วมันขัดเคืองความสุขที่เกิดขึ้นโยม นะหรือความสงสัยเอ๊ะฉันปฏิบัตินี่มันจริงหรือเปล่าเขาจะมาหลอกฉันหรือเปล่าอย่างเงี้ยโยมมันจะมีความรู้สึกโยมมาเกิดขึ้นในจิตใจตรงนี้เรียกว่านิวรณ์เป็นสภาพธรรมโยมมันคอยปรุงแต่งจิตของเรา เราต้องรู้เท่าทันความเป็นจริงของมันโยมยกตัวอย่างฟุ้งโยมถ้าทำสมาธิเนี่ยฟุ้งเนี่ยเป็นอุปสรรค ทำให้สมาธิไม่เจริญแต่ถ้าทำวิปัสสนาฟุ้งทำให้เกิดปัญญา มันเป็นสภาพธรรมมันเป็นของจริงมันมีความเกิดดับ ฉะนั้นโยมอันนี้ก็คือสติปัฏฐานสี่ก็คือขันธ์ห้า ทีนี้ขันธ์ห้าแบ่งเป็นสองส่วนโยมเป็นรูปเป็นนาม นะก็เป็นเรื่องของกายกับใจ คืออะไรอย่างรูปขันธ์ เนี่ยโยมเราเรียกว่า รูปธรรม ส่วนที่เหลือโยมเวทนาความสุขสุขทุกข์อุเบกขา เวทนาสัญญาความจำโยมความหนดจดจำเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาหรือที่กำลังรับรู้เนี่ยโยมสัญญามันจะเก็บจำเรื่องราวต่างๆไว้อย่างวันนี้โยมจำได้อาจารย์น่าพูดเรื่องอะไรสัญญามันเกิดขึ้นในจิตใจมันทำหน้าที่สังขารปรุงแต่งโยมฟังแล้วรู้สึกยังไงดีใจเสียใจสุขทุกข์ชอบไม่ชอบนะมันก็เกิดขึ้นนะ วิญญาณจิตที่รับรู้สี่ตัวที่เหลือทั้งหมดในโยม เป็นสภาพนามน้อมไปสู่อารมณ์ไม่มีรูปร่างสัมผัสถูกต้องไม่ได้แต่รู้ด้วยการเจริญสติกำหนดปฏิบัติ อันนี้ก็คือรูปนาม อันนี้คือฐานของสตินโยมขันธ์ห้าปัจจุบันและต้องมีปัจจุบันด้วยนะโยมกำลังปรากฏเกิดขึ้นเฉพาะหน้าของแต่ละบุคคล มาดูคนอื่นไม่ได้กิเลสใครกิเลสมันสุขใครสุขทุกข์ใครทุกข์มันโยมเราต้องรู้ในภายในตัวเรา แต่ถ้าของคนอื่นเนี่ยเอามาเทียบเคียงกับของเราที่กำลังเป็นอยู่ โยมอันนี้คือภายนอกต้องมาเทียบกับภายใน ทีนี้สำคัญอยู่โยมเวลาเราปฏิบัติโยม มันทำงานด้วยใจ โยมสังเกตดูนะ เราไม่ได้เราไม่ได้ทำงานด้วยกายไม่ได้แบกหามในโยมเพียงแค่เราใช้ชีวิตเราตามปกติยืนเดินนั่งนอนหายใจเข้าออกเคลื่อนไหว โยมคิดนึกบนปกติแต่เพียงแค่อะไรโยม ไปกำหนดรู้ นะไปไปไป จับความรู้สึกไปสังเกตไปดูไปพิจารณา นะ ให้รู้เท่าทันตามความเป็นจริงในขณะที่เราปฏิบัติโยมมันจะมีธรรมะที่เกื้อหนุนในการปฏิบัติของเราให้ ปัญญาให้ ให้การปฏิบัติของเรานั้นพัฒนาไปสู่พระนิพพาน ท่านกล่าวว่าอินทรีย์ห้า โยมอินทรีย์ห้า ต้องเข้าใจก่อนนะโยมในตัวเรานะโยมมันจะมีธรรมะ ภายในจิตใจของเราที่จะเป็นกำลังขับเคลื่อน นะโยมอย่างเราสังเกตนะโยมคนเราอย่างหนุ่มๆแน่นๆนี่กำลังแข็งแรงใช่ไหมโยมจะทำงานอะไรต่างๆมันก็ไหวอ่ะ นะเรียกว่าอินทรีย์เข้มแข็งมีพละ มีอะไรบ้างโยมในตัวเราอินทรีย์ห้า ศรัทธา วิริยะ สติสมาธิปัญญาห้าอย่างนี้สนับสนุนเกื้อหนุนการปฏิบัติอันแรกเลยโยมศรัทธา โยมถ้าไม่มีศรัทธาโยมจะมาปฏิบัติไหม ไม่เชื่อ โยมคนที่เขาไม่ไม่นับถือพุทธศาสนาเขาไม่มีความศรัทธาเขาก็ไม่มาทางนี้ โยมฉะนั้นศรัทธา สำคัญ ศรัทธาคือความเชื่อเชื่ออะไรโยม เชื่อว่าสิ่งที่เราปฏิบัติเนี่ยโยมการทำกรรมฐานเนี่ยมันสามารถที่จะพ้นทุกข์ได้จริงๆต้องมีความเชื่อมั่นอันนี้หมายความว่าความเชื่อที่จะนำไปสู่พระนิพพานนะโยม ต้องมีความเชื่อสิ่งเนี้ยโยมความเชื่อคือเชื่อในพระรัตนตรัยเชื่อว่าสิ่งเนี้ยพระพุทธเจ้าท่าน ท่านรู้เห็นมาแล้ว การปฏิบัติเนี่ยโยมท่านผ่านมาแล้ว สอง คำสอนที่ท่านบอกวิธีการนะโยมมันสามารถนำเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้จริงสาม มีคนปฏิบัติอย่างเนี้ยมากมาย นะและที่สี่สำคัญถ้าเราปฏิบัติ นึกออกไหมโยมตามแนวทางเนี้ยโยมที่พระเจ้าสอนไว้แล้วก็ทำแบบโยมสุดกำลังความสามารถของเรา มันสามารถที่จะ เข้าถึงพระนิพพานพ้นทุกข์ได้จริง มีความเชื่ออย่างนี้โยมการปฏิบัติของเรา ก้าวหน้า และทำยังไงใช้ศรัทธาเราเจริญ โยมต้องอาศัยการ เรียนรู้ อาตมาสมัยก่อน ก็เป็นวัยรุ่น โยม เรื่องศาสนาก็เหมือนชาวบ้านทั่วๆไปได้ยินได้ฟังรับรู้อยู่แต่ไม่เข้าถึง คืออะไร ทำบุญก็ทำตามประเพณีแต่ยังไม่ได้ศึกยังไม่ได้ศึกษาให้เข้าใจ จนมาเรียนโยมมาฟังมาศึกษา มันเกิดความมั่นใจ ศรัทธามันมั่นคงเดี๋ยวเจริญขึ้นเจริญขึ้นเจริญขึ้นสนใจการสนใจการศึกษาใส่ใจปฏิบัติเนี่ยโยมมันมีโดยเป็นพลังถ้าใครมีศรัทธานะโยมไม่ต้องบอกให้มาปฏิบัติอย่างญาติโยม มีงานมีการมีครอบครัวมีภาระมีหน้าที่ แต่ทำไมมาได้ โยมฉันศรัทธาฉันเชื่อมั่นมันเป็นประโยชน์ใช่ไหมโยมบางคนก็รู้แต่ไม่มาโยมศรัทธาเขาไม่ไม่มีกำลังฉะนั้นการศึกษา การฟัง โยมอย่างเงี้ยโยมพระคุณเจ้ามาอธิบายเพิ่มพูนศรัทธาให้เราเจริญมั่นคงและเราเชื่อมั่นในการปฏิบัติเอาคำสอนพระเจ้ามาอธิบายมาสอนมาแนะนำให้ญาติโยมรู้อันนี้คือศรัทธา ให้เจริญมั่นคงนี่สำคัญเป็นตัวแรกโยมเป็นแรงบันดาลใจในการที่จะนำเราไปสู่การปฏิบัติเมื่อปฏิบัติโยมตัวหัวใจตัวขับเคลื่อนคือวิริยะความเพียร เราจะได้ยินคำพูดว่า วิริเยนะทุกขมัจเจติบุคคลจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียรความทุกข์ตรงนี้ก็คือโยม การเกิดแก่เจ็บตาย มันจะล่วงโยมมันพ้นได้โยมก็คือถึงพระนิพพานต้องอาศัยความเพียรคือวิริยะ ในหลักฐานที่ว่าสัมมาประธานสี่ความเพียรสี่อย่างความเพียรในที่นี้โยมไม่ใช่เพียรนั่งเป็นชั่วโมงสองชั่วโมงสามชั่วโมง แต่เพียรอะไรโยมเพียรจับความรู้สึกอยู่กับปัจจุบันต่อเนื่องต่อเนื่องภาษาเรียกว่าเพียรกำหนดรู้ นะสิ่งที่จะช่วยความเพียรของเราเจริญก้าวหน้าโยมท่านบอกว่า โยมต้องอาศัยการเดินจงกรม ทำให้เราความเพียรถ้าเรานั่งทีมันซึมเฉยไม่เจริญสติและโยมความเพียรหย่อนการกำหนดน้อยลงขาดหายไปเฉยเลยก็ได้ที่อาจจะหลับไปก็ได้โยมต้องใช้ความเพียรเดินจงกรมเจริญสติจับการเคลื่อนการไหวการก้าวเท้าแต่ละขณะเนี่ยโยมเราประลบความเพียรเจริญสติจับต่อเนื่องต่อเนื่องเดินจงกรมแต่ว่าอยู่บ้านโยมเดินไหม โยมอยู่บ้านเดินไหม เดินก็กำหนดสติของเราระลึกรู้ไป นี่ทำให้ความเพียรของเราพัฒนาเข้มแข็งก้าวหน้า ศรัทธาวิริยะสติสติการกำหนดจะให้ดีมากพัฒนาดีที่สุดโยมถ้าบอกอะไรโยมต้องจับอิริยาบถ คืออะไรโยมทุกๆการเคลื่อนไหว กายของเราจะทำอะไร หยิบจับ กินข้าวเคลื่อนไหวอาบน้ำอาบท่าเดินทำงานทำการโยม นะเรามีสติอยู่กับการเคลื่อนไหวทุกๆอาการเก็บให้ได้ นะอันนี้สำคัญ นะ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิ สมาธิคืออะไรโยมกำหนดรู้ทันปัจจุบัน นะอาจจะดูท่านั่งดูการเคลื่อนไปของท้องหรือว่าดูลมหายใจทีนี้โยมสมาธิมันแรงสติโยมช่วยให้สมาธิส่วนปัญญา ปัญญาคือเห็นโดยความเป็นจริงเห็นโดยความเป็นรูปเป็นนามเห็นเหตุปัจจัยเห็นความเกิดดับของเขาต้องไปดูแล้วใส่ใจ ช่วยกันมีห้าอย่างเนี่ยโยมมันจะสนับสนุนให้การ ปฏิบัติของเราก้าวหน้าส่วนความรู้ที่เกิดจากการปฏิบัติโยมตรงนี้คือผลลัพธ์ ภาษาพระเรียกว่าญาณปัญญา ปัจจตังโยมรู้ได้เฉพาะตน จากประสบการณ์เฉพาะตนพระตน โยมเห็นตามความเป็นจริงญาณปัญญาเกิดขึ้นอันนี้ต้องอาศัยอะไรโยมต้องอาศัยการปฏิบัติของตัวเราเองนั่งคิดไม่ได้เรียนก็ไม่ได้โยมเพราะเรียนเป็นส่วนของปริยัติเท่านั้นฉะนั้นการปฏิบัติต้องลงมือปฏิบัติโดยมีอะไรโยม มีครูบาอาจารย์ มีเวลาแล้วก็มีศรัทธา นะโยมแล้วก็มีความเพียรนะช่วยสนับสนุนส่งเสริมให้การปฏิบัติของเรา โยม โยมเชื่อหรือไม่ว่า เราสามารถที่จะ บรรลุธรรมได้จริง โยมคิดไหม ถ้าใครคิดว่าฉัน เรา สามารถที่จะบรรลุธรรมได้โยม ได้แล้วโยม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ศรัทธามาแล้ว มาแล้วโยมการบรรลุธรรมของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยยี่สิบมาแล้วโยมศรัทธาเป็นตัวสำคัญ นั้นก็ฝากญาติโยมสาธุชน ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลคุณงามความดีบุญกุศลที่ญาติโยมได้สั่งสมอบรมมานี้ นะคุณงามความดีนี่แหละโยมจะเป็นเครื่องอำนวย พาญาติโยมประสบความสุขพ้นทุกข์ถึงพระนิพพานด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
สาธุ
สัพพโลงควินิมวนโตสัมภสันตาภวาชิโตสัพพเวรมติกันโตเนพุโตจตุวภวาสาเพียติโยวิวาชันตุสะหโลโควินาสตุมาติภวาตวันตารายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสิเรียสาเนียจังวัวทาปัจจยิโนจาตารโรธรรมาวะทันติอายุวันโน สุขัง ภาลัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธังภะคะ